คิดพ้อหลวงพี่รูปหนึ่ง ลาวโพสต์ว่าไทบ้านนี่ใส่ตั้งแต่ขนมเอลเซ่ ขนมยูโรพะนะ อาตมาก็คิดอยากอายแทนลาวอยู่ อยากเอาหน้ามุดแผ่นดินหนีพุ้นละ จั่งใดจั่งมากล้าเว้า ผู้ลางคน เขาบ่มี เขาหาเท่าที่เขาหาได้ มาใส่บาตร เอลเซ่เนี่ยถือยังว่าดีเด้ บางบ้านเนี่ยอาตมาไปบิณฑบาตนี่ มีแต่ข้าวเปล่าเด้ เพิ่นให้หยังมาก็รับโลด เฮาเป็นพระนี่ เฮาเลือกกินบ่ได้ เขาให้อิหยังก็กินอันนั้นละ คันกินบ่ได้ เอาไปแจกเอาไปทาน คือสมัยอาตมาอยู่บ้านแห่งหนึ่ง เวลาวันศีลวันพรก็สิมีขนมนี่ละหลาย ถึงขนมปักกิ่ง อาตมาก็รวบรวมเอาไปแจกเด็กน้อยศูนย์เด็ก แฮ่งมีประโยชน์ เด็กน้อยก็พากันฟ้าวญาดกัน โอ้ย เขาเจ้าอยากกิน ผู้บางคนเขาเจ้าบ่มีกิน เขาเจ้าก็พากันญาดเอา คันเจ้าบ่กิน เจ้าก็เอาไปแจกไปทาน เท่านั้นละ